เห็นกับตาเห็นกลางเว้นนี่ล่ะบ่สูงบ่ต่ำผู้ดีเพียงหัวใจ
โอ้เพิ่นลอยมาจั่งซี้บ่แม่
เออเพิ่นก็สิลอยเดือขึ้นเดือลงสิแหม
ครับ
หัวเพิ่นก็สิส่ายไปส่ายมาสิยิ้มใส่
ครับ
งาม นาคนี่งาม โตโตตอน
อืม ตามเจอแล้วคุณแม่นะ ได้ยินข่าวจากครูบาเพิ่นว่าคุณแม่เคยเจอพญานาคอยู่วัดถ้ำผีหลอกมันเรื่องจริงอยู่บ่แม่ว่า
โอ้ โอ้ยก็เจอแต่ แต่ลูกน้อยๆ
จักปีแล้วแม่
แต่ลูกน้อยๆแต่อยู่ข้างหลังน้อยๆพุ่นละแล้วก็
ครับ
อันนั้นไปหาหน่อไม้
ครับ
ชาวยายนี่ยายดอมเพิ่นมาซื้อเพิ่นมาซื้อหน่อไม้แต่ข้าวหน่อไม้มื้อละยี่สิบห้าบาท
ครับ
ไปแล้วก็มันบ่มีเนาะ มันบ่มีก็เลยปงหาไปหนทาง กับพากันลงไปหากับอ้ายกับพี่นาง ไปหลายคนนี่ดอก ไปลงปงปงไว้แล้วกับป้าเฮาลงไปหาหน่อไม้เขานะ
ครับ
ไปหาแล้วก็บัดสิขึ้นมาก็หอบหน่อไม้หอบหน่อไม้หน่อไม้บ่ได้หลายดอกหอบขึ้นมาสิมาใช้ถุงพาย หอบขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ยืนลัดหน้า เพิ่นลอยประมาณเพียงหัวใจนี่ล่ะ
ครับ เพิ่นยกหัวขึ้นมาจั่งซี้บ่แม่
บินบ่แล้วบ่ได้ยกหัวเด้ลอยเบิดตนเบิดโตเพิ่นนี่แล้ว
อ๋อ
โต มุนอักลากคือขี้เถ้านี่
ครับ
เจ็ดเพิ่นโทแผ่นแป้นมุงเฮือนแต่ข้าวพ่อข้าวแม่นะ
ประมาณจักเมตรแม่
อุ้ยยาวตัวยาวเด้ เพิ่นลอยประมาณเพียงหัวใจนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็สิลอยเดือขึ้นเดือลงสิหัวเพิ่นก็สิส่ายไปส่ายมาสิแหมเพิ่นก็ยิ้มใส่ข่อยตัวตาแดงกึกซื่อ
ครับ ครับ
บ่ไปใส่ง่ายแล้วข่อยก็ยืนเบิ่งสิซ้ำซ้ำนี่ซ้ำเฮือนหลังนี้ล่ะข่อยก็ยืนเบิ่งสิ
อืมประมาณสิบกว่าเมตรเนี่ย
จักข่อยบ่จักจักยาวซ้ำใดแต่ว่ายาวงามมากตัวนี้งามขาวงาม
ครับ
แล้วบัดทีนี้ อ้ายข่อยเลยว่า อ้ายข่อยเพิ่นเอิ้นข่อยเพิ่นเอิ้นซื้ออีหลีเนาะ
ครับ
สาวขึ้นมาขึ้นมามาเมื่อเพิ่นว่าอ๋อข่อยเห็นงูใหญ่ข่อยว่า
ครับ
เอามาต้มเอามาต้มเพิ่นว่า ต้มบ่ได้ข่อยว่านาคนาคข่อยว่า
<laughs> พญานาคนะครับเนาะ
นาคนาคข่อยว่าข่อยบ่รู้จักนาคเด้
ครับ
ต้มบ่ได้นาคนาคข่อยว่า บัดทีนี้ยามมื้อแลงมาบัดทีนี้ยามมื้อแลงมา พอมาหดเฮือนยามมื้อแลงเนาะมาขายหน่อไม้หน่อมีแล้วก็คืนมาข่อยก็มาฝัน
ครับ
ฝันเห็นผู้ชายใหญ่สูงงามงาม เพิ่นว่าข่อยนี่รักมาเกิด รักมาเกิดแล้วบัดนี้เพิ่นเลยว่า ข่อยมาแต่ หาหน่อไม้แล้วข่อยก็ มานอนแล้วข่อยก็ฝันแล้วเพิ่นว่าข่อยรักมาเกิดแล้วพอดีเพิ่นก็เลยว่าสิมานำหา เป็นผู้ชายใหญ่ขาวนำมาเอา
แสดงว่าในอดีตชาติเป็นแฟนเก่าเพิ่นสิบ่แม่
เออ เห็นแล้วเพิ่นว่าจากแล้วจากแม่นบ่แม่นแล้วข่อยบ่จักจากแฟนบ่แฟน
ครับ <chuckles>
เห็นแล้วเพิ่นว่าไปไปเพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ย่างขี้ดินเด้
ครับ
เพิ่นย่างสูงกว่าพื้นดิน ก็มาไปโอ้ยข่อยก็
ผู้ใดว่าเห็นแล้วเห็นแล้วพญานาคกันบ่ครับ
อันเออเพิ่นว่าปุ้ยเห็นแล้วบาดที่นี่ไปไปเมื่อเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยโอ้ยข่อยก็นอนอยู่เนาะข่อยก็เห็นแต่ข่อยนอนข่อยรออยู่แล้วมื้อใดก็ได้เพิ่นมาเอาน่ะ
ครับ
โอ้ย ข่อยก็เมื่อยแล้วเว้าสู่ไอ้สู่น้องฟังเพิ่นเลยเว้าว่า ไว้บ่ได้ได้ผีเด้น่ะเพิ่นว่า
ครับ
มันเป็นอ่างที่กลมตัวมังนั่นผีผีเพิ่นว่า ไปหารดน้ำเด้อเจ็ดวัดเจ็ดวาบ่ได้สั่นตายโหงมึงเพิ่นว่า ไว้ก็กลับไปไปรดน้ำ ไปรดสิได้กับบ่เซาไปรดสิได้กับบ่เซา แล้วผัดที่นี่ข่อยก็เลยไปเอาอุ้ยขี้ทอนมาทุกสนาม
ครับ
เฮือนน้อยห้อยข่อยละหลังนั้นอยู่นี่ละแล้วบัดนี้เฮือนหลังใหญ่ข่อยโดดตุ่มอยู่นี่ เพิ่นก็เลยอุ้ยที่ทอนก็เลยมา เพิ่นมาส่งมือมือที่สามเพิ่นเลยฝังเพิ่นเอาอย่างฝังไว้เจซี่เจ แล้วเพิ่นก็เอาได้สายสิญจน์รอบเฮือนบ้านเฮียบ้านซ้ายแล้วเพิ่นก็ได้สายสิญจน์รอบ
ครับ
บัดนี้กลางคืนมาเพิ่นสิมาบัดที่นี่
พญานาคอะบ่ครับ
เออเพิ่นสิมาเอาอีก โรยเดือดะเดือดะเดือดะโลเฮือนเห็นไหม
ได้ยินเสียงเลยบ่แม่
เห็นโตนี่แล้วเนาะ
อุ้ย เห็นเป็นโตเลย
กลางเว้นนี่เห็นเป็นโต
ครับ
กลางคืนก็เห็นเป็นโต แล้วได้สายสิญจน์มันจะเป็นไฟ
ครับ
อืม คันเวลาหนังมาใกล้ได้สายสิญจน์จะเป็นไฟเตะผากผีกผากผีกผากผีกเพิ่นก็สูนก็ลอยวืดวาดวืดวาดวืดวาดไปบัดนี้
ครับ
หลังจากตัวขาวเป็นตัวเหลืองเออเฮ้อไปแล้วบัดนี้เพิ่นสูนเพิ่นสูนแฮง หลังจากนั้นแล้วก็บ่มาจากเทื่อ
อือฮึ
แต่ตอนกลางเว้นงามงามตอนเห็นมือที่แรกเลยไหม
ครับ
อ้ายจนว่ามาไปต้มมาต้มต้มต้มเพิ่นว่ามันบ่แม่นแนวต้มข่อยว่าน้าข่อยก็ว่า
ครับ <chuckles>
เออแล้วบัดทีนี้ข่อยลงไปนะเพิ่นเด้เพิ่นมาข่อยข่อยก็ลงไปนะเพิ่น ไปแล้วมันสิมีปากอ่างข่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกมั้ง
ครับ
มันสิมีปากอ่างสิล่ะแล้วก็มีงาโป งาโปแล้วก็มีเกลือมันเกลือมันเกี่ยวงาโปตาย มันคือสิลงไปได้ข่อยว่าคือสิลงไปได้มื้อนี้อัน มันกับว่าหักตัวงานิดหน่อยข่อยว่าแล้วมองอันทำผีหลอกนะ
ครับ
มองป้าไม่อยู่นะมองนั่นละลงไปแล้วเพิ่นสิอยู่มองนั่นละ เป็นเป็นเป็นถ้ำเพิ่นเบิดเนี่ยนะมันสิมีน้ำบ่หลายน้ำน้อยๆน้ำมันสิเป็นอ่างน้ำอยู่ทางใต้
อืม อยู่ในห้วยนั่นบ่ครับ
แล้ว บ่เป็นอยู่ในห้วยเด้ อันอ่างนะมันอยู่โกนห้วย เพิ่นพาลงไปเพิ่นก็พาลงไปแล้วบัดนี้อยู่หม่องบริเวณวัดนะ
เป็นถ้ำบ่
ครับ
สิเป็นอ่างน้ำเบิดเนี่ยนะเป็นถ้ำของเพิ่นอยู่
อืม เป็นถ้ำพญานาคอยู่
อืมอืม ไปแล้วเพิ่นก็พาไป พาไปนั่งอยู่อีกเป็นถ้ำหรือหิน
ครับ
เข้าไปหันนางน้อยนางใหญ่ก็ว่าโอ้ยดีใจเด้ดีใจเด้พญามาแล้วเพิ่นว่ามึงเด้
อืม
คือนางน้อยนางใหญ่
เพิ่นทักแม่บ่ครับ
เออดีใจเด้ดีใจเด้พญามาแล้วเพิ่นว่า
อืม
อุ้ยสันแม่นเพิ่นอุ้ยที่พรบ่เอาข่อยไว้ข่อยก็สิตายคือว่าล่ะ
ครับ
พี่แกแล้วบัดนี้หลายปีไปบัดนี้ไปกวนเขาทิพย์ยาคูเนตรมา ข่อยจังเห็นอ่างอันนั้นมื้อนี้ ไอ้อ่างในความฝันกูตัวนี่ข่อยว่า
อืม แม่ไปพ้ออีหลีบัดนี้
เออไปแล้วไปพ่ออีหลีบัดนี้มียาคูก็เลยไปไปแล้วก็ไปพ่ออีหลีแล้วข่อยก็เศร้ามาแต่พุ่นล่ะแต่ข้าเพิ่นมาเฮ็ดให้
ครับ
ที่ที่นั้นกว่าพลังใหญ่อยู่นี่หลังน้อยผัดอยู่นี่อยู่หลังน้อยผ่านนะ
ครับ ครับ
เห็นกับตาเห็นกลางเว้นนี่ล่ะบ่สูงบ่ต่ำผู้ดีเพียงหัวใจ
โอ้ เพิ่นลอยมาจั่งซี้บ่แม่
เออเพิ่นก็สิลอยเดือขึ้นเดือลงสิไหม
ครับ
หัวเพิ่นก็สิส่ายไปส่ายมาสิยิ้มใส่
ครับ
งาม หน้านี่งามค่ะโตโตตอนกลางคืนมาเพิ่นมาเอาก็เป็นผู้ชายขาวงามก็สิพีแล้วเนาะ
กับบ่แม่นปู่พญานาคบ่ครับ
ว่าจากแล้วขอรู้จัก
แม่ป่วยอีหลีบ่ครับที่แม่ไปเจอเพิ่นมานั่นแหม
บ่ว่าป่วยกับแม่น
ครับ
ยามว่าแต่นอนตื่นขึ้นยามเช้ากินข้าวกินน้ำแล้วสิอยากนอนจุ่มลงหมิ่งหมิ่งสินะ
ครับ
นอนลงไปแล้วเพิ่นก็มาเอาเลยบัดทีนี้ เอาเห็นฮอดเจ้าของย่างออกจากร้านเนาะ โอ้เป็นหยังกูคืออยากนอนแท้เพิ่นว่าแต่ละมื้อเลยเว้าสู่เอื้อยฟังเอื้อยเพิ่นเอาผัวบ้านคอก
อืม ครับ
เอื้อยเลยว่าเฮ้ยเพิ่นว่ามึงเห็นนาคบ่เออ ว้ายผีเพิ่นว่า ผีอ้างที่กลมแก่แท้มึงไปหารดน้ำแล้วตายหูงเด้เพิ่นว่าเพิ่นเอาไปทั้งเป็นเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยข้อยก็ย้านตายเนาะเพิ่นก็พาข้อยไปหารดน้ำหกวัดเจ็ดวัดเพิ่นบ่ดี ฝันว่าดีดียอดอุ้ยทิศทอนบ้านโคกสนาม ได้สายสิญจน์แล้วสิเป็นไฟ
ครับ
เตะผักผีปาก
พญานาคเข้าบ่ได้เลยแม่นบ่
บ่ว่าได้เด้
ครับ
เพิ่นสูนก็เพิ่นก็เล่นเกี่ยวไปเกี่ยวมาโละเฮือนล่ะเข้าใกล้บันไดอัน อันได้สายสิญจน์ก็เป็นไฟเตะผักผีปาก แล้วก็เท่าซุมื้อนี่ล่ะก็บ่ฝันเห็นอีก ไปก็บ่เห็นแต่ว่าคันไปซุมื้อนี่ จื้อจื้อตัวล่ะคันไปซุมื้อนี่ก็เห็นเลยมองมองนี่ล่ะมองกูเข้าไปทำเขาก็ว่า
ครับ
น้ำบ่หลายเด้น้ำก็บ่หลายดอกมัน อยู่น้ำถ้ำน่ะก็ย่างก็ย่างพาน้ำเข้าไปแล้วก็จังได้ไปนั่งมองเพิ่นนั่งพานั่ง
อัน จริงๆอะแม่นั่นไปในความฝันน่ะว่ามีถ้ำมีหยังแต่ว่าไปเห็นจริงๆบัดนี้
เออมีถ้ำ เออเห็น อันอ่างเพิ่นพาลงน้ำอ่าง
ครับ
พาลงน้ำอ่าง
แม่ไปเห็นนั่นตรงนี้ตั่วคือจั่งความฝันจั่งซี้บ่ครับ
เออ ไปแล้วเออไปแล้วไปเห็นมันโอ้ยอ่างนี่ละสูตัวกูฟันข่อยว่านี่เด้ไปก็มีเครือปออีหลีเด้
ครับ
มีอันเครือมันลงไปเกี่ยวลงไปอีหลี
คือจั่งความฝันเป๊ะเลย
เออคือคือมันเนี่ย เมื่อนั้นก็ไป ไปแล้วอันเบ้าซื้อพี่นางเออฟังพี่นางนี่เด้อมองเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่มองนี่ละนี่อยู่เพียงมองป่าไม้นี่ละ คอยลงไปคอยไปอยู่ลงไปอยู่มองนี่ละแต่ว่าสิ ฝันเนาะฝันอยากฝันบ่ลืมสินะ
ครับ เห็นฮอดจริงๆ ความฝันก็คือกัน
อืม เออ
ป๊าด
ไม่เพิ่นว่าผีแก้เนาะข้อยก็ย้านนี่แหละ
เป็นเรื่องเหลือเชื่อตัวนี้
ก็จักแล้ว <laughs> ฝันเนาะ
ครับ แต่ไปหาหน่อไม้เห็นอีหลี
เออไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้กับอ้าย
ครับ อันนั้นเห็นอีหลีเห็นกับตาเลย
เห็นกับตายังกับเว้นนี่ล่ะ
ครับ
เออยังกับเว้น
อืม
ไปหาหน่อไม้หลายปีเลยเด้
ครับ ก็มาอยู่บ้านนี่มาฝันเพิ่นก็มาคือเก่า
อืมนอนกลางคืนมาเพิ่นกลับมาหา
ครับ
นอนกับเว้นกลับมาหา มาหายังได้กับไปน้ำกันอดโลดอดโลด
แม่นอยู่บ่ว่าเพิ่นปีนรถคันนี้แม่นอยู่แม่ เห็นรอยเพิ่นปีน
หน้าที่แต่ข่อยเว้าละห้อยนั่นล่ะข่อยว่าห้อยพญานาคข่อยว่า
โอ้ เออเห็นที่ดีมึงเนี่ย
เออข่อยว่าอยู่
อันเห็นดี
เออ
ครับ
แล้วข่อยก็เอานางง่อย อยู่หันใส่นั่นก่อนพอข่อยเรียกข่อยเห็นข่อยว่าร้อนร้อนข่อยว่ามาเบิ่งมันห้อยอีหยังอันนี้น้ำรถนี่
ครับ
ข่อยว่าอันใดก็ห้อยพญานาคเกี่ยวไปเกี่ยวมานำกระจกรถนั่น
เกี้ยวไป เออ หากจะมันห้อยอีหยังข่อยก็บ่จัก
อืม
อืม
ครับ แต่ว่าแม่เบิ่งเป็นรอยพญานาค
เมื่อนั้นข่อยก็เห็น
เออ เป็นห้อย
แม่นบ่
เมื่อนั้นก็เห็นห้อยใหญ่กว่าเก่าเมื่อน่ะ
นั่นแหละ บ่ นี่
แน่เห็นไวๆบ่แม่
เออเห็นนี่วางสิมอสิศีลดับนี่
ทุกข่อยก็เบิ่งแต่มื้อพุ่นล่ะ
ครับ
เห็นซองเทื่อเลยเด้
นี่
เห็น
น้ำกระจกลอยเป็นตะตุกก็บ่ตกเนาะ
ห้อยเออนี่น้ำข้างกระจกนี่
อืม
เลาะมอนนั่นลอยกลับไปกลับมาเกี้ยวไปเกี้ยวมาแต่มันห้อยหยังข่อยกับบ่ฮู้จัก
ลอยทั่วรถนั่นแหล้ว เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่จากห้อยอีหยังแต่ว่าก็ว่ารถแล้วมันคือเนาะมัน
ครับ
อืมห้อยหยังเนาะ
เป็น
วันเพิ่นสิให้โชคคันนี้บ่ครับ
มาจากแล้วบ่ฮู้จัก
เดี๋ยวขอเบิ่งนี้นะครับเดี๋ยวเผื่อเพิ่นมาขึ้นใหม่ อันนี้เห็นใหม่ๆบ่แม่ เพิ่นขึ้นดนนะบ่
เห็นโดนนี่ว่างเห็นว่างอันเดือนเดือนก้อนนี่ละนี่เดือนมันสิเบิดเมื่อวาน
อ๋อ เห็นไวๆเนาะครับเนาะ
โอ้ยเห็นแต่พุ่นมาเห็น
เห็นเห็นสองเทื่อ
ครับ
โอ้ยเห็นแต่พุ่น
เออเห็นสองเทื่อเรา เห็นสองเทื่อแล้วลอยเจ้าไปเจ้ามามันหมดเนาะมันก็เลยเห็นเนาะ
ครับ
อืมเออเออ
มันหมด
ข่อยก็ว่าห้อยอันใดก็ห้อยพญานาคแล้วข่อยว่า
<laughs> ห้อยพญานาค
เป็นห้อยอันนั้นที่ลาดที่เรือไปยาวๆเนาะ
ครับ บ่มีแนวอื่นนะเนาะครับเนาะเพิ่นเคยมาจังซี่แหล้ว
จักแล้ว
อันนี้เป็นทะเบียนรถนะครับ
เคยมาแล้วก็เห็นตัวข่อยก็ว่า
สี่แปด สี่สองสี่แปดสี่สอง
ห้อยใหญ่ๆเฮ็ดลาดภาพเนาะ
นะครับ
ห้อย
ห้อยไป
อันนี้ก็หัวหนักเนาะ
อืมคือคักแท้เลยล่ะ
อันนี้หน้าน้อยอยู่หน้ารถข่อยเด้
โอ้ได้เอามาแก้เข็ดเอานาคมาใส่เลย ว่าตอนเพิ่นปีนเนาะเป็นไปอยู่ข้างในเลย
อืม แล้วก็เป็นรอยที่พญานาคคือ
คือจังน้ำมันคือจังน้ำรถนั่นแหละเนาะเป็นห้อยเป็นแสบเป็นแสบเป็นแสบ
เออ เป็นมือเป็นอะไรหมดเลยนะ
อุ้ย เป็นเรื่องจริง บ่เรื่องฝันเด้เนี่ย
บ่ได้อัน อันเห็นห้อยนี่เห็นอีหลีเนาะ
จะเห็นอีหลีข่อย
อาจจะเป็นห้อย
ครับ
ก็เห็นอยู่
หยังสัตว์จะไม่ห้อยหยังบ่จักสินะ
อืม
ครับ
จะบางรอยคือเนาะ
แต่ว่าอันนั้นอันนั้นก็บ่แม่นฝันอันนั้นก็ได้เห็นอีหลี
ครับเห็นดีๆ เห็นกับตา
เห็นอีหลีเห็นกับตาเห็นหยังเว้นนี่ละ
ปาด
เจ็ดเพิ่นทอแผ่นแป้นมุงเฮือนพุ่นแหล้ว
ครับ
ข่อยอ้ายข่อยเอิ้นโดนเติบเนาะ พอกันเบิ่งไปเบิ่งมาลอยแมบบาดเดียวเห็นโดนแท้ซ้ำเจ้ามานี่ท่านได้ไปเด่นข่อยยืนเบิ่งนะ
โอ้เป็นสิบนาทีเลย
เฮ้ยข่อยยืนเบิ่งแล้วแหละข่อยเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังเนาะเพิ่นก็ยิ้มซะข่อยข่อยข่อยสิขึ้นมาเนาะอยากจะมาลอยลัดหน้าข่อยไว้โลดเนาะ
ครับ
เฮ้ย อีสาวอ้ายเขาว่ามึงยืนนี่ยังมาละแม่เพิ่นว่า งูใหญ่งูใหญ่เขาว่า โอ้ยต้มแรงต้มแรงเพิ่นว่า ต้มบ่ได้เขาว่านาคนาคเขาก็วางสิตัวบ่บ่เคยเห็นนาคจักเทื่อเด้
<laughs> ครับ
อืม
อยู่ไสอยู่ไสอยู่ไสเพิ่นว่าไปแล้วเขาว่านาคนาคต้มบ่ได้เขาว่า
โอ้ เห็นตั้งโดนเนาะเป็นสิบนาที
เห็นโดน เห็นโดนแล้วทั้งโดนทั้งยาว
ก็เบิ่งอยู่หั่นบ่น่ะเจ้าก็เบิ่งอยู่หั่นมันก็
ครับ
ก็เบิ่งอยู่สิเบิ่งซั่นล่ะโอ้ยเพิ่นก็ลอยเดือกขึ้นเดือกลงสิบ่ไปบ่มาใส่เด้
เดือกเดือยอยู่จังซี่บ่ เออ
ครับ
เออ
เดือกไปเดือกมาสิหัวเพิ่นก็ส่ายไปส่ายมาสิยิ้มใส่เสาก็ยืนเบิ่งสิเลยซ้ำนี่ซ้ำหันยืนเบิ่งสิล่ะนี่
เจ้าก็ยืนเบิ่งอยู่หั่น
ครับ
เพิ่นก็ยิ้มใส่อุ้ยหน้าหัวใส่ข่อย หน้าหัวใส่ข่อยตัวข่อยว่าอยู่ไสอยู่ไสเพิ่นว่า โอ้ยเป็นที่สิ เป็นเอียนสิงเนาะเฮาก็มาต้มแรงเพิ่นว่านาคนาคข่อยก็ว่า
<laughs> นึกว่าเอียนสิง
อ้ายข่อยเนาะ มาต้มแรงมาต้มแรงเพิ่นว่า
ครับ
ก็ต้อง
นาค นาคบ่ บ่แม่นงู
ข่อยก็เลยว่านาคนาคก็ว่าเพิ่นมาหาเพิ่นมาหากลางเว้นกับคืนก็สร้างเพิ่นก็สิเป็นผู้ใหญ่สูงขาวงาม
ครับ
แล้วเพิ่นก็บ่ได้ย่างเหยียบขี้ดินคือเฮาเด้
ลอยมาเลยบ่ครับ
บ่บ่ได้ลอยเด้ย่างนี่หากบ่ได้ย่างเหยียบขี้ดิน
ครับ
ข่อยสัตว์เพิ่นมาหาข่อยไม่ได้ข่อยก็อยากนอนเบ้ยเบ้ยเข้าแล้วบัดนี้ คันมาหาเพิ่นก็บ่ปากบ่เว้า
อืม
ข่อยก็ลุกไปนำเพิ่นข่อยก็เห็นแต่ข่อยนอนข่อยเลาะอยู่ กลางคืนก็มากลางเว้นก็มา
เคยไปถามหมอดูบ่แม่
อันบ่ข่อยบ่เคยไปถามข่อยเว้าสู่อ้ายสู่น้องเว้าสู่แถวบ้านฟัง
ว่า ครับ ครับ
แล้วเอื้อยข่อยอยู่บ้านคอเอื้อยข่อยเลยว่า มึงไปหาหน่อไม้ใสเขาคือว่ามึงเห็นนาคนะ จักข่อยบ่ฮู้จักข่อยได้ยินแต่เขาเว้าว่าทางอ่างที่กลมข่อยว่า เอื้อยข่อยเลยว่าโอ้ยคันว่าอ่างที่กลมนะ เพิ่นเอาไปทั้งเป็นเด้น่ะตายไปแล้วผู้หนึงเฒ่าที่กลมน่ะเพิ่นว่า
ครับ
ที่อุติสวนร้อยเท่าที่กลุ่มนั่นแหละเนาะ
อืมอุ้ยบ่คือย่านตายแท้เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะเพิ่นว่า เอื้อยข่อยก็เลยว่าไปไปกูสิปั๊บไปหารดน้ำเด้อเจ็ดวัดเจ็ดวาพุ่นเด้อซั่นตายเด้อมึงเพิ่นว่า ไปเบิดแล้วไปแล้วบัดนี้ยาคูบ้านเฮานี่ข่อยก็ไป
บ่หายบ่ครับ
บ่ถึงเวลาเพิ่นมากะหาเว้ยเบยก็นอนไปเลย
ครับ
หากบ่เมื่อยบ่อีกก็ดอกหากอยากนอน แล้วบัดนี้ก็เลยอยู่มันโดนเนาะมันบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ก็เลยเอาอุ้ยที่ทอนมาเฮ็ดนี่ล่ะอุ้ยที่ทอนมาเฮ็ดอยู่สองมื้อ มื้อที่สามแล้วก็เลย บ้านบ้านเฮียบ้านซ้ายแล้วเราก็เลยเอาได้สายสิญจน์ล้อมเฮือน
ครับ ครับ
แล้วเราก็มาฝังอหย่างใส่ซี่เจเฮือนบ่ให้เพิ่นเข้าได้
ครับ
บ่ให้ผีให้เข้าได้ ยามมื้อแลงมาเพิ่นก็มาแล้วแล้วฟังเฮ็ดล่ะยามคืนมาเพิ่นก็มาเนาะ ลอยเดือดดะเดือดดะเดือดดะมาแล้วบัดนี้เข้าใกล้ได้สายสิญจน์ได้สายสิญจน์ก็เป็นไฟเยอะแตกผากผีผากผีผากผีโอ้เลยปู้ได้สายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์อีหลียังวะ
ครับ แม่เห็นกับตาเลย
อันอันอันได้สายสิญจน์นี่บ่
ครับ
โอ้ยเพิ่นมาล้อมให้เนาะ
ครับ
เพิ่นก็มาล้อมมาเฮ็ดให้เนาะ ก็คืนมาก็มาฝันเด้สนะ
อ๋อ
ฝันว่าเพิ่นมาอีกเด้
ครับ
หากเพิ่นเข้าบ่ได้มันได้สายสิญจน์เป็นไฟเพิ่นเข้าใกล้บ่ได้ ตายแล้วละผู้เพิ่นไปเฮ็ดงานก็ได้ แล้วก็บ่เห็นอีกจักเทื่อ
เพิ่นสิมาเอาเมียเก่าเพิ่นว่าจั่งซี้บ่ครับ
เออเพิ่นว่าสิมาเอาเมียเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> ลักมาเกิดเพิ่นว่า
อันนั้นแฟนแม่นะชื่อหยังเกาะครับ
ซุมื้อนี้บ่
ครับ
เท่าทาวร
แต่วอนเฒ่าคูดชื่อเล่นเพิ่นน่ะ
อืม เออชื่อครุฑอิหยังเกาะ
อืม
เออซื้อ
นาคบ่สู้ครุฑอิหยังเพิ่นว่าแม่นอยู่บ่ครับ
<laughs> นาคนาคบ่สู่พญาครุฑ
<laughs> พญาครุฑ
<laughs> พญานาคกับพญาครุฑบ่สู่พญาครุฑตัวอยู่นำพญาครุฑเนาะเดี๋ยวนี้
ครับ <laughs> อ๋อ เป็นตำนานเนาะครับเนาะ เป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริง
เออ
ครับ
จริงจ้ะพอเห็นเห็นอีหลีเห็นกลางเว้นไปหาหน่อไม้
ครับ
บ่เคยเห็นนางจักเทื่อดอก ก็สิฮู้จักว่านางอะติ อ้ายว่ามาต้มมาต้มเพิ่นว่าต้มบ่ได้นางนางก็เลยว่า จะต้มจะได้เนาะเพิ่นลอยบ่ได้อยู่ขี้ดินจักเม็ดเนาะ
ครับ
โตก็พอดีกอดหุ่มนี่ล่ะ
ลอยระดับอกนี่ องลงองลงเพิ่นก็ยิ้มใส่บ่แม่
เออ ยิ้มหัวเพิ่นนี่ส่ายไปส่ายมาเพิ่นก็ยิ้มใส่ข่อยเลยข่อยก็บ่ย้าน
อืม
ข่อยก็บ่ย้าน
ยืนเบิ่งอยู่ติ
มันกลางเว็นเนาะครับเนาะเลยก็บ่อยาก
ยืน ยามกลางเว้น กับแต่เว้นเริ่มบัดจะบ่ายเนี่ยจักหน่อยแล้วล่ะไปหาหน่อไม้มันบ่ได้หาซ้ายก็บ่ได้
ครับ
ก็เลยปงหาบไว้ลงไปเบิ่งกันหน้าเพิ่นปงหาบไว้ป้าเฮาลงไปเบิ่งเพิ่นว่า ลงไปเบิ่งป่าตัวนี้แล้วก็สิมานะพอดีขึ้นมาเพิ่นผัดมาลัดหน้าก่อนเด้
ครับ ตรงนั้นเขาเอิ้นหยังเกาะครับ อ่างหยังเกาะ
อ่างอ่างทิดกลม
อ่างทิดกลม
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 ครับ
คันเจ้าไปวัดก็อยู่ ย่างไปเลยทางห้วยก็เห็น พอไปวัด
ทางลงวัดนี่บ่ครับ
บ่เลยทางไป
โอ้โอ้ ทางไปฝั่งนั้น
อืม
เลยศาลองค์หญิงย่าไปพู้น
ค่ะแม่นมันมีทางอยู่พอก็สิเห็นอ่างอันนี้ติยาคูเนตรลามาอยู่แล้วบัดทีนี้เขาค่อยเลยไปกวนพอทิพย์
อ๋อ ครับ
เพื่อนเลยว่าป้าลงไปอาบน้ำอ่างตอนนั้นไปนอนกวนพอทิพย์เนาะ
ครับ
ลงไปพอดีคนเลยไปเห็น ไปเห็นแล้วคนเลยว่าโอ้ยอ่างอันนี้ตัวกูมาในความฝันเขาว่า
ครับ
นี่ก็คนละคนก็จื้อเด้จื้อหมองมัน
ฝันที่เป็นจริงเนาะครับ แบบนี้เนาะ
จื้อจื้อว่าเจ้าของย่างมาหมองนั่นหมองนี่หมองนี่เจ้าของนั่งสินะ
ครับ
ไปเห็นแล้วก็ฝันติ
ไปไปเออแล้วฟันแล้วก็ไปเห็น
ฝันแล้วจั่งไปเห็น
ฝันแล้วจังไปเห็น
ไปเห็นแล้วพอดีก็จื้อเบิดหมองเจ้าของไปหมองเจ้าของมาสินะ
ครับ
อื
เป็นเรื่องเหลือเชื่อคือกันเดะ
ม
อืมอืม
ครับอันนั้น
จักเชื่อบ่เชื่อแล้วก็มาถึงบ่ลืมจักเทื่อเนาะ
<laughs> บ่ลืม
ก็ได้เว้าเท่านี้แหละติ
<laughs> ตั้งแต่ลูกข่อยเป็นเด็กน้อยพุ่นเด้
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ลูกข่อยก็สี่สิบปีละ
ผมไปถามข่าวร้านค้านั่น ฮ้วย ผู้เพิ่นเห็นนาคนั่น
ตายแล้ว
ตายแล้ว <laughs> บัดนี้ผมขึ้นไปวัด
<laughs> ยายคำแพง สวยมาก
บัดนี้ครูบาบอกว่าตายจั่งใดเลามาจังหันอยู่เพิ่นว่า
<laughs>
ผมก็เลยนำหา
นำหาหมู่นั่นบ่พ้อตุข่อยบ่พ้อเพิ่น
ครับ ครับ
ข่อยบ่ได้อยู่งานตัว
ครับ
เพิ่นบ่อยู่
มื้อนี้ข่อยเล่นน้ำโมซื้อได้นี่ข่อยไปเลี้ยงควายพุ่นเด้
<laughs> ครับ
ข่อยมาแต่วัดแล้วข่อยก็ย้าย
เอาคุณ คุณแม่นะเพิ่นว่าเคย นาคเคยมาปีนอยู่รถคันนี้นะครับ พญานาคเห็นรอยพญานาคปีนนะครับ อ่ะ
ข่อยอยู่ได้ข่อยสมัครเป็นอันนั้น
ถ้า นี่ครับทะเบียนรถเพิ่นนะครับ นี่มาขึ้นใหม่ๆด้วยครับบางต้นเดือนนะครับต้นเดือน
ตอนเพิ่นจะพาด
นี่ครับสี่แปดสี่สองนะครับ
อยู่ในโทรศัพท์
อ่ะเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภนะครับเนาะคุณแม่เจอพญานาคมันเป็นความฝันนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับ ตามเจอแล้วนะพวกแม่นะนะครับ อ่ะไว้เป็นแนวทางไว้ด้วยครับเลยสี่แปดสี่สองนะครับแปดสี่สองอ่ะขอให้โชคๆมันหมานเด้อครับเด้อ